สวัสดีครับพบกับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมไม่เคยอัดลงคลิปเลยนะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็เพิ่งเล่นนะครับผมเพิ่งเล่น ถ้าเกิดมีอะไรที่จะแนะนำผมในเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็หายกันไปนานพอสมควรเลยนะ เราจะเปิดเทอมอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำ quest นี้เลยนะครับ เนี่ย นะครับ ที่มัน กำลังขึ้นอยู่ไม่แน่ใจว่ามันเป็น quest อะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็น quest มังกรหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ไหน quest อยู่ตรงไหนอ๋อตรงนี้ นะครับ
It's a storm barrier.
ผมเพิ่งเล่นได้ไม่กี่วันเองนะ แต่วันนี้ก็
So dangerous.
ขอเปิดอัตโนมัติละกันนะครับ
Leave it to me. Although this, <laughs> I don't need the liar to break through this kind of storm king.
ผม อาจจะไม่ได้อ่านนะครับ โอเคมันจะต้องสู้พวกนี้นะ
Enemy attack! Prepare! The stage will need to be cleared before we can begin the performance.
ผมก็ยัง เล่นไม่ ค่อยเป็นมากนะครับ
Generally speaking, such chores are not the concerns of the performer himself.
Wait, what's going on?
อุ้ยอุ้ย มันอะไร
There shouldn't be any hilichurl camps in the vicinity of Stormterror's lair.
โอ้ย
No escape! Go, go, Baron!
อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะครับ ตั้งใจเล่นมาก โอเค เหลือตัวสุดท้ายละ โอเคนะครับ
The hilichurls usually do not venture into air.
อาจจะ มีเสียง
It puts a heavy burden on their bodies.
รบกวนบ้าง ต้องขออภัยนะครับ
The Abyss Order must be manipulating them behind the scene and presumably spreading their forces to halt our plans.
Without further ado, I suppose I can play
อะไรอ๋อ ปลดล็อก ตรงโซนนี้หรือเปล่า
It actually happened! You're not entirely useless to—
This is it. We are now entering Stormterror's lair. Watch yourselves.
โอเคทีนี้เราก็ต้อง ไปตรงนี้200เมตร โซนนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกทีแหละ เดี๋ยวค่อยไว้ปลดล็อกแล้วกัน นะครับ มีเสียงจิ้งจก ผมว่าหลายคนน่าจะเล่นเกมนี้มานานแล้วแหละครับแต่ผมเพิ่งมาเล่นนะ ทำไมไม่ขึ้นข้างบน อะไรล่ะ หาทางปีนขึ้น มือใหม่จริงๆนะ โอเค stamina
Nice. I'm starting to lose count.
ใครที่ ยังเล่นไม่ถึงตรง quest นี้
Looks like this is the front gate to Stormterror's lair.
ก็ สามารถ ถ้าไม่อยากดูก็ปิดคลิปได้นะผมไม่แน่ใจว่ามัน
The gate is enormous compared to us. Still, Paimon wonders how Dvalin gets in there with a body that huge.
เป็น เนื้อเรื่องเกี่ยวกับไอ้เจ้ามังกรตัวนั้นหรือเปล่า
He doesn't walk in. He flies in.
แล้วถ้าใคร เล่นผ่านไปแล้วหรือว่า อยากดูว่า
You have a point.
ก็ดูได้นะครับ เผื่อบางคนแบบอยากเล่นเองไง โอเค
It's stuck.
It's stuck.
Hey, check out that roof. Is there a giant hole in it?
I suppose we can...
Let's make a detour then.
Let's make a detour then. Heading up!
โอเคแล้วเราต้องเดินอ้อมไปนะครับ เพราะว่าเหมือนมันจะเดินไปไม่ได้มันติดลมอะไรสัก อย่าง
Think there will be Abyss mages hiding in the ruins? Either way, if we do run into one, we will let the victorious Master Diluc do the...
Do not underestimate them just because I have beaten one of them before. I'm not boasting. I'm simply saying there is more to the Abyss Order than a few mages.
Correct. <laughs> That's why I tagged along, after all. Well, that and also for your safety. <sighs> Why am I so diligent? Too diligent for a poet, in fact.
So says the person that made zero effort to search for the dragon dust and drank in the tavern all day.
เอมา ถึงแล้ว ค่อยไปตรงไหน
Paimon doesn't get it. What part of you is remotely diligent?
Bet you can't
Keep up with me.
โอเคมันจะตกลงไปตายไหมไม่ตายนี่หว่ามีพื้นด้วยตรงนี้ช่างมันละกันข้างหน้าก็มีนะทุกคนลงมากูลืมมันมีถังระเบิดทุกคนอยากให้ผมทำคลิปเกมอะไรก็บอกมาได้นะครับ
Oh, so
เฮ้ยกดผิดเฮ้ยเขินเลยไปกดอันติไม่เป็นไรโอเคตรงนี้ก็โอเคเผาไปเลยไปข้างในจะต้องขึ้นไปโอ้พอดีเลยจะได้ปลดล็อกไอ้ตรงนั้นด้วย
Get ready for the gliding champion of Mondstadt! I'll race you the...
เดี๋ยวนะโดนอะไรอ่ะอ๋อโดนในลมนี้โอเค
Look, a wind current!
อ้าว
It might lead us to the top of the tower.
มันมีกระแสลมปลดล็อกก่อนปลดล็อกได้ไหมเอสวย Stormterror อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคปลดล็อกพื้นที่แล้วเลี้ยวเข้าไปเลยเหรอปีนขึ้นมาข้างบน
Wow, these will come in handy.
เดี๋ยวเฮ้ยต้องสู้กับโกเลมหรือเปล่าน่าจะไม่ต้องโอเค ขึ้นมาข้างบนได้แล้ว
Oh, we can't advance any further. The ruins seem to be guarded by ancient seals.
ตาผนึกโบราณ
Is this the work of Dvalin?
No. These ruins were once part of an ancient city. Dvalin just these ruins even predate the existence of the Four Winds. Mondstadt is a city it was ruled over. Anyway,
The markings on this seal. If my archaeological knowledge is not mistaken, this appears to be a light act.
อะไรนะ
If we retrieve and reintegrate all the parts, we should be able to get it working.
We should be close to completing the ceremony for this act. Let's put the last part back and see.
มันจะต้องเอาชิ้นส่วนใช่ไหมไปใส่ จุดกดล็อกจุด teleport อะ โอเคครับ เอาไปใส่ใช่ไหม มีอันเดียวเหรอ ว่านี่ลงไปได้หรือเปล่า ทีนี้ยังไงต่อ ไปคุยกับแวนติ โอเค
Looks like we're right. There are three more halos circling the tower.
Which means there are. I can see one from here. The rest must be scattered within the ruins around here.
โอเคมีหลายอัน
Why did Dvalin pick a place filled with puzzles and seals as his lair?
ซะด้วย
Doesn't he?
<laughs> He does.
<sighs> You.
แล้วก็ไป ข้างล่างเหรอเฮ้ย มีหลายจุดยัง ไกลๆทั้งนั้นเลยไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยว นะ แป๊บนึง แล้วจะออกยังไงอ่ะมันมีไอ้นี้อยู่ ข้างบนออกได้ปะ เฮ้ย โอเค ออกได้นะครับ ไปตรงนี้ก่อนละกัน เขาให้คลายผนึกทั้งหมด3อัน นะครับก็ มีจุด teleport อยู่ อ๋อนั่นไงมีมันก็มีผนึกให้เลยเนาะ ไม่ต้องไปหาอยู่ โอเคแล้วก็ผนึกไปใส่ แล้วก็เหลืออีก2จุดนะครับ มันยังขึ้นอีก เดี๋ยวนะยังไม่เสร็จทีอ่ะ ยังไม่เสร็จที
Over there.
โอเค มือใหม่จริง
I won't let you down.
ๆรู้นะทุกคน งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จอันแรกเลยละกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา
It looks like one of the three idols above has now become solid wood.
โอเค นะครับ ก็คือต้องมาตีตรงนี้ก่อนนะ ครับต้องมาปลดล็อกตรงนี้ก่อน
Let's start looking for the next fossil.
มันก็จะมีมอนให้ตีนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตีไป แล้วก็เอาหินมาใส่ครบ ทีนี้ก็น่าจะต้องไปทำเหมือนกันอีก2จุดนะ เอาตรงไปฝั่งนี้ก่อนละกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปต่อตัดไปตอนถึงแล้วนะครับ เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ โอเคมาถึงแล้วครับ มาเดี๋ยว จุดที่2นะ แล้วก็ เราก็ต้องอันนี้หรือเปล่า มันไม่มีผลึกเหมือนอันแรก โอเคนะครับ เขาน่าจะที่มันไม่มีไอ้พวก ผลึกเขาน่าจะให้มาหานะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นแสง สีประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องหาเอานะครับ ในวงกลมสีเหลืองนะ อันนี้ก็ ให้ทำลายหิน เฮ้ย มีมอนด้วย ไม่เป็นไรนะ มอนเวล20เอง โอเค เรียบร้อย นี่ไงได้มาแล้วผลึก1อัน เฮ้ย เมาส์เป็นไรเนี่ย โอเคนะ อันที่2 โอเค อยู่แถวๆนี้เลย นะครับ โอเค มีบอส นิด ไม่น่าจะยากอะไรมากเนาะ เดี๋ยวจัดการในตัวนี้ก่อนเลยนะ น่ารำคาญมากนะไอ้ตัวแบบเนี้ย อุ้ย
Your life is mine. It's nothing.
อุ้ยอุ้ยแรงแรงนะแรง อุ้ยแรงนะนี่ โดนไป โดนไปดิ ทำอะไร จะทำอะไร อุ้ย โอเค เหลือลูกน้องมัน หมดละ นะครับแล้วก็มาเอาอันที่สองได้ เรียบร้อยทำไมกล่องไม่ปลดล็อก มีอีกเหรอ อ๋ออยู่ข้างบนนี้ โอเค ครับแล้วก็ต้องหาอีกอันหนึ่ง ตรงไหน ตรงนี้ เนี่ยยังไง ต้องปีนขึ้นหรือเปล่าแล้วก็โดดลงมา น่าจะใช่ ถ้าให้เดานะน่าจะ เอาปีน โอเค แล้วก็ ใช่ไหม เรียบร้อยได้มาครบ3อันแล้ว ทีนี้ก็กลับไป ตรงนั้นได้เลยนะครับเอาไปใส่เนาะไม่รู้จะมีมอนอีกไหมเนาะ น่าจะมี คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ อาจจะต้องตัด part 2นะตอนส้วมมังกร โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งอัน นี่แหละชั้นสุดท้ายนะครับ
It seems two of the halos have become solid ground. One more and they'll seal to the top of the tower will be broken.
นั่นเดี๋ยวตัดไปตอนถึง สถานที่สุดท้ายนะ อ๋อโอเคนะครับก็คืออันแรกกับ อันที่สองมันจะอยู่ข้างบนนี้ครับก็ลอยตามกระแสลมตรงนี้ได้นะ โอเคลอยขึ้นไป นะครับ แล้วก็อันเมื่อกี้ตอนแรกนะที่ปลดล็อกไปแล้วเราว่าทำไมมันไม่ขึ้นนะอันนั้นก็คือได้แค่อันเดียวนะครับ ก็คือเก็บอันนี้ เก็บสองอันนี้แล้วก็ไป ปลดล็อกได้เลยนะของผมนะเพราะว่าผมปลดล็อกไอ้ตรงนั้นไปแล้ว หนึ่งอันนะ โอเค
Catch the wind.
โอเคนะครับ ครบแล้ว ครับเราโอเค ทีนี้น่าจะต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ
It's done!
ใช่ไหมโอเค พายุเห รอ
Paimon thinks we should venture onward from here.
ก่อนพายุจะมากลับสู่หอคอยโอเคงั้นก็วาร์ปขึ้นไปเลยนะครับ teleport
I'm thinking about turning these adventures into songs after we're done. Hopefully, this song will be sung for years to come by the people of
I have loved that song since I was small. How are you feeling today, Honorary Knight? I am completely prepared and fully confident that we can do this.
Even Master Diluc accompanied us to the very end, despite only being an accidentally involved bystander.
You shared your secret with me, and I only returned your trust to the same extent.
As for Master Jean, responsibility perhaps. What about the tone-deaf bard?
It's freedom.
Freedom?
When you first arrived at Mondstadt, did no one tell you that Mondstadt is the city of freedom? <laughs> She really is a child of freedom. Mondstadt is a romantic city without the reign of a king, and its citizens enjoy the most freedom. I hope the dragon that once protected Mondstadt will soon be free too. No one should have deceived him by telling him that, and no one should have told him that it was his eternal duty. He has the right and freedom to choose his own way of life.
Venti?
Well then, traveler, may the thousands of years of, just like the last time, I shall channel animal energy for you.
Oh, no wonder you said his voice sounds familiar.
โอเคครับเมื่อกี้เขาก็พูดถึงเนื้อเรื่องช่วงต้นเกมนะครับที่จะมีมังกรโผล่มานะครับโอเคตอนนี้ก็ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าอะไรนี่ให้เผชิญหน้าได้เลยเหรอโอเคนะครับนั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ละกันนะเดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้านะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะมังกรก็เป็นบอสน่าจะบอสใหญ่เลยละมั้งครับเพราะว่าตัวละครผมก็เวลแค่30เท่านั้นเองนะครับตัวละครในทีมก็เวลแค่30เองก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมอาจจะไปเก็บตัวละครมาเพิ่มนะครับเพราะว่าเวล18เนี่ยเขาแจกบาบาร่าใช่ไหม
Hello, Ta-da! <laughs> Barbara's here.
โอเค
Leave the healing to me.
โอเคเราต้องไปทำ quest นี้ใช่ไหมให้ผ่านหรือเปล่าโอเคนะครับก็
Ta-da!
นั้นสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับหรือว่าต้องทำ quest นี้เสร็จก่อนถึงจะเอาตัวละครได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ